TL 1900ครับ โฟครับ เก็บงานสีเรียบร้อย งานสีพี่เปลือก ครับ โฟหน้าโฟหลัง อ่ะ คันนี้ครับ สวย โอเคสตาร์ท ลองดูดิลูก มาลองโฟครับ คันนี้ก็เบาๆ 98,000 ครับ โอ้ใช้ได้นิ่มครับทั้งสองข้างเลย พอ 98,000ครับ TL 1900 F นะเนื้อตัวสวยครับ เนื้อตัวยังสวยเลย ครับ แล้วเนื้อตัวเดิม body เท่านั้นนะครับที่ทำครับ โอเค สวยคันนี้สวยครับ TL 1900 98,000ครับตัวเปล่าสวยใช้คล่องครับ เอาเปิดไฟหน้าดิ เปิดไฟหน้า โอเค ครับ 98,000ครับไปเลี้ยว โอเค ครับสวยพอได้โปรใช้ได้ดี ได้หมดได้หมด โอเค ราคา 98,000เอามาจอดนี่หน่อยพี่ ออกแดดโชว์สีหน่อยเนี่ย อันนี้ 98,000 19แรง2เพลาครับ TL สวยนะ สวยเลย สวยเลย 98,000ครับ สวยเลย 98,000โจ๊ะโจ๊ะฝากไว้กันครับ ต่อรองได้ครับต่อรองได้นิดหน่อย 98,000ครับพี่ ครับ ฝากไว้คันครับ 90959606108พี่สอบถามได้พี่สอบถามได้ครับ ครับโฟใช้ดี เรียบร้อยอ้าวเครื่องดูเครื่องที่มีไอป่ะ 19แรง9แรง โอเค ดี น้ำต้องเปิดก็ได้ลูก โอเค เยี่ยม ฝากไว้คันครับ19แรงโฟ สวยๆอย่างนี้เลยครับ 98,000 ครับตัวเปล่า สอบถามได้ครับขอบคุณครับ